โปรดทราบนะครับที่นี่สถานีชุมทางแก่งคอยที่นี่สถานีชุมทางแก่งคอยก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ห้าเป็นขบวนรถด่วนอิสลามขบวนที่เจ็ดสิบสี่รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ เมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางแก่งคอยไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสระบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ